วันนี้นะครับผมนุ้นจะมาเล่น Squid Game ใน Roblox กันนะครับผมทำไมคนนั้นลอยได้ทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นปะมีคนนึงลอยได้ไอหัวน้ำเงินน่ะ ทุกคนนะครับผมทุกคนเคยดู Squid Game กันไหมครับผมถ้าเกิดทุกคนเคยดู Squid Game คอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมว่าแบบ reaction เป็นยังไงหรือว่าทุกคนคิดว่า Squid Game หนุกไหมหรือว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์ให้กันนิดนึงหน่อยนะครับผมโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมคือว่าวันนี้นะครับผมน้องวินจะมาเล่น Squid Game แต่ว่าน้องจะเล่นใน Roblox นะผมเพราะว่าน้องวินอ่ะอยากเล่นแต่ว่าไม่อยากเล่นในโลกจริงไงเพราะว่ามันน่ากลัว <laughs> เพราะมันแบบปั้งไปเลยอ่ะเออนั่นแหละก็มันจะมาเล่นใน Roblox แทนนะครับผมซึ่งเกมใน Roblox แต่ด่านมันก็ไม่ได้เหมือนใน Squid Game เป๊ะๆนะทุกคนแต่ว่าบอกเลยว่าสนุกแน่นอนโอเคไปเราไปเริ่มเล่น Squid Game ใน Roblox กันเลยดีกว่าไป let's go ทุกคนนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาใน Roblox เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนสังเกตได้เลยนะว่ามันจะมี Squid Game หลายอันมากซึ่งอันที่มันเลือกอ่ะจะเป็นอันที่สนุกที่สุดในในแบบของน้องหญิงนะจะเป็น Fish Game Day สองนะทุกคนอันที่เป็นคนที่เข้าเยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็มีคนกดไลค์ให้มากที่สุดนะครับผมโอเคไปเข้าเลยถ้าเกิดใครอยากเล่น Squid Game ใน Roblox นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมตอนเข้ามานะผมก็จะเอ้ยเดี๋ยวดิอันนี้เวลาเล่นนะทุกคนแนะนำให้ใส่หูฟังนะทุกคนเพราะว่ามันจะได้แบบได้ feel มากกว่าโอเคใส่หูฟังแล้วพอเข้ามานะทุกคนก็จะมีเหมือนแบบบอกว่า next game จะเริ่มตอนกี่วินะทุกคนก็เราก็ต้องเข้ามาอยู่ในวงนะเพื่อเหมือนแบบลงทะเบียนเหมือนพระเอกเหมือนไปลงทะเบียนกับคนที่หล่อๆหน่อยผู้ชายคนเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าใครเอ้ยมีคนไทยด้วยออกไปไอ้ดำเอ้ยเดี๋ยวใครดำวะ ใครดำวะก่อนเดี๋ยวเขียนอะไรกันเนี่ยไอ้แม่เฉยเลยคืออะไรก่อนทำไมเขียนกันอย่างนี้เนี่ยทุกคนแต่ว่าคือมันสมจริงมากเลยอะเอ้ยเดี๋ยวเข้าไม่ทันขอนุ่นขอไปจองสิทธิ์กันนะอ่ะทุกคนเกมแรกก็จะเป็นอะไรอะไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่นหยอกหยอกหยอกเคยเล่นแล้วแหละแต่ว่าผมก็จะไม่บอกแล้วกันว่ามันคือเกมอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมรู้ไปแบบพร้อมเราเล่นเลยอ่ะถึงจะใบ้นิดนึงแล้วกันก็คือว่ามันจะมีเหมือนแบบเป็นกำแพงใช่ป่ะพุ่งมาใส่เราใช่ป่ะแล้วเราก็จะต้องเข้าไปในรูนั้นอ่ะเนี่ยสมมติถ้าเกิดเป็นรูปเนี้ยเราก็ต้องผ่านรูปนี้เข้าไปให้ได้อืมมาแล้วมันเอาอันนี้ leaderboard ออกก่อนนะ เอออันนี้ง่ายสุดมันจะอยู่อันนี้แล้วกัน เออเนี่ยก็แค่เนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันจะพิเศษตรงที่ว่ามันน่ะโดนสีอันนี้ได้เนี่ยเออแต่ไม่อยากโดนบ่อยทุกคนเดี๋ยวตกพูดง่ายๆก็คือว่าห้ามตกไอ้ตรงกลางคนที่เป็นอย่างเงี้ยกลมๆอ่ะเอาเอามันมาแล้วมันมาแล้วก็ไม่ทันอันนี้จะเอารูปอะไรดีเอารูปอะไรดีเอารูปดาวดีกว่า คิดว่ามันง่ายดี โอเคมาแล้วเอ้ยเกือบตกเกือบตกเมื่อกี้สีอะไรมันออกไปอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ตรงกลางทุกคนเพื่อที่เราจะได้ไม่ตกนะทุกคน เราจะไม่อยู่ริมมากเกินไปนะทุกคนหยุดอยู่ตรงนี้กำลังดีไป let's go ตั้งใจเล่นนะมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา ทุกคนก็คือว่าเมื่อกี้เราไม่เห็นนะทุกคนเพราะว่าเราหันอีกฝั่งหนึ่งอยู่นะ โอ้ตอนนี้ก็พลาดไปเดี๋ยวเรารอเกมสองดีกว่าอ้าวตก เฮ้ยมันขึ้นได้ปะ เอ้ยทุกคนทำไมมันขึ้นไม่ได้อะทุกคนอื่นขึ้นได้ไงอะงงถ้าเกิดทุกคนรู้วิธีขึ้นก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมอ๋อก็คือว่าในเกมนี้มันจะมีเหมือน red light green light ด้วยนะก็คือเหมือนแบบที่เป็นตุ๊กตาทุกคนถ้าเกิดตุ๊กตาหันมาใช่ป่ะแล้วเราไม่หยุดขยับอย่างเงี้ยเราก็จะแตกหนึ่ง ก็คือ ไปเลยอะคือแบบตอนที่ตุ๊กตาหันหลังเราต้องวิ่งให้สุดแรงเลยนะทุกคนนี่มาแล้วเอ้ยอะไรวะได้ A E I O U ด้วยโอ้โหเดี๋ยวน้องวินก็จะพยายามเอาที่หนึ่งมาให้ได้นะทุกคนเพื่อที่ น้องวินจะได้เขียน Win the Gang รัวเลยในแชทโอเคแต่ถึงยังไงถ้าเกิดได้ที่สองหรือว่าได้ที่อื่นๆน้องก็จะเขียนอยู่ดี <laughs> อ๋อทุกคน get เทคนิคแล้วก็คือว่าต้องหยุดคำว่าดาทุกคนลองฟังไปพร้อมกันนะทุกคนเตเตเต ดาหยุดคำว่าดานะทุกคนก็ได้ได้เทคนิคมาใหม่แล้วนะ ต้องตั้งใจต้องตั้งใจ เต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  นี่ไง เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆทุกคนเอาไปเล่นกันได้นะครับ เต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 ตาโอ้โหมีคนนำไปไกลมากอ่ะโอ้โหมันว่าความเร็ววิ่งก็เท่าๆกันนะแต่ทำไมเขาวิ่งไปไกลจัง เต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 ตา เฮ้ยคนข้างหน้าขยับอ่ะทุกคนเห็นปะไอ้ผ้าคลุมมันขยับอ่ะแต่ทำไมไม่โดนอ่ะ เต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 ตา เอ้าโอ้สวยสวยสวย ยังได้อยู่ เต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 ตา ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่โอ้โห เราคนนี้เท่าไหร่วะเนี่ยแต่แต่ตาโอ้โหจะถึงไหมเนี่ย เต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 โอเคเราถึงแล้วทุกคนพอเราถึงแล้วก็สุดยอดเราเก่งจริงเดี๋ยวจะสแปมคำว่า Win and the Gang นะทุกคนเพื่อที่จะได้ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น <laughs> เออ The Gang นี่ไง follow follow me on YouTube นี่ไงได้แล้วเอ้าทำไมไม่ให้เขียนอ่ะเอ้าดูดิจะมีคนมา follow เราเพิ่มไหมเออจะมีเพิ่มสักเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นเกมก่อนประมาณเพิ่มประมาณสิบคนมั้งถ้าเกิดเดาไม่ผิดนะก็คือเหมือนให้ขึ้นที่สูงที่สุดนะทุกคนคือมันจะมีเหมือน Floor is lava คือมันจะเหมือนมีน้ำขึ้นมาใช่ป่ะแล้วเราห้ามโดนน้ำไงแล้วเราต้องพยายามขึ้นไปที่สูงที่สุด
Run.
ป่ะเราก็จะวิ่งขึ้นไปให้สูงที่สุดนะทุกคน เพื่อที่เราจะได้ไม่โดนน้ำนะทุกคน โดนน้ำนี่แตกหนึ่ง แล้วไปไงต่อเราจะวิ่งตามเพื่อนนะทุกคนเพราะว่า เพราะว่าเราแบบ เรารู้ว่าเพื่อนเก่งอ่ะเรารู้ว่าเพื่อนเก่ง อ่ะเราวิ่งตามเพื่อนเฮ้ย เหมือนเพื่อนจะรู้ทางนะทุกคนเหมือนเพื่อนในนี้รู้ทางกันหมดเลย เฮ้ยทำไมจำทางกันเก่งจังวะ เฮ้ยจริงๆคือนุวินไม่รู้ทางนะทุกคนแต่ว่าเพื่อนรู้นุนก็ เหมือนรู้ไปด้วยอ่ะ อ่ะแล้วไงต่อ เฮ้ย ขนาดไม่รู้ทางอะครับยังไปได้ครับ เอ้ยเอ้ยได้ได้ได้เกือบเกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้ บอกเลยนะถ้าเกิดหนูมาเองคนเดียวว่าแตกอะแบบคือแบบไม่รู้ทางอะ เอ้ยเอ้า เอ้าน้ำมันขึ้นเร็วขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนโหคือน้ำขึ้นเร็วจริงอะไปรอเล่นเกมต่อไปดีกว่า เต้นเต้นเต้น โอ้เกมนี้อีกละเมื่อกี้นี้เราทำพลาดใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องทำใหม่ทุกคนนะผมเกมนี้ต้องชนะให้ได้อะต้องชนะให้ได้เกมนี้ต้องตั้งใจนะทุกคนอาจจะพูดน้อยหน่อยนะเราโดดลงไปข้างล่างได้ปะ <laughs> แต่อย่าโดดดีกว่า เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะทุกคนก็คือว่าเราไม่ควรไปยืนอยู่ตรงสีน้ำเงินฟ้าๆนะทุกคน ชุบเอ้ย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 อ้าไม่ จีด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ละคือเมื่อกี้เราพลาดทุกคนก็เดี๋ยวจะขอใหม่อีกตานึงแล้วกันขอใหม่อีกตานึงยิ้มทำพลาดจริงๆยี่พูดเยอะไปแต่ถ้าสำหรับใครนะครับผมที่ยังเล่นไม่ค่อยคล่องแต่ว่าแบบโอ้โหมี Robux เยอะอะก็คือแบบเหมือนเติมเกมเยอะอะก็สามารถมาซื้อชีวิตเพิ่มตรงนี้ได้นะครับผมนี่ไงสิบ Robux ซึ่งดูดิมันมีกี่ Robux มีหนึ่ง Robux นะทุกคน <laughs> มันไม่ค่อยเติมเกมกันทุกคนไม่จริงหรอกปกติมันเติมเยอะมากใช้จนเหลือหนึ่ง Robux กันเนี่ย เอ้ยนี่ไงมาต้องได้ที่หนึ่งมาบอกเลยเกม red light green light เทคนิคก็จะเหมือนเทคนิคเดิมนะทุกคนแต่ว่าพอเขาพูดดามันจะลองขยับอีกนิดนึงดูเตอเตอ
Run.
เออเตออ๋อ เตอดาอ๋อคือว่าถ้าเกิดตอนเริ่มอ่ะเราวิ่งเข้าไปสุดๆอ่ะมันจะแบบแบบทำให้เราไปเร็วขึ้นอ่ะ เตเตเตเอ้ยทำไมคนนั้นลอยได้ทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นปะมีคนนึงลอยได้ไอหัวน้ำเงินน่ะ เตเตเตดา Yeah saw nothing <laughs> อะไรวะมันเร็วเกิน มันเร็วเกินอะทุกคนในหัวน้ำเงินน่ะคือเราสู้ไม่ได้อ่ะเพราะมันบินได้อะมันไปอย่างเร็วอ่ะเฮ้ย อ้าวไอหัวน้ำเงินแม่งอย่างโกง ฮะไอหัวขาวมันทำไมวิ่งก่อนได้อ่ะทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้เกิน เฮ้ยคืองงอ่ะมันบินได้ไงอ่ะ อ่ะ อย่างนี้เดี๋ยวจะเข้าเส้นชัยแล้ว โอ้โอเคโอเค แล้วเข้าเส้นชัยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมอย่าลืมกด subscribe ให้วินแอนด์แก๊งนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับผมโอเคนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วดีกว่า